iPhone 12 Pro Max ครับ มือถือเครื่องนี้ครับเป็นมือถือที่จอใหญ่ที่สุดเท่าที่ Apple เคยทำมาเลยครับ นี่ครับมือถือจอใหญ่ได้เป็นตรงนี้ครับเล่น 4 นิ้วสบายครับเห็นไหมเหลือพื้นที่อีกเยอะครับ ก่อนจะไปแกะกล่องกันครับ ยังไงก็ช่วยฝากกด Subscribe ให้ช่องเรือเล็กโปรดักชั่นของเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปครับ รบกวนด้วยนะครับ สวัสดีครับ รายการ The UNBOX แกะกล่องแกะกล่องดีแกะกล่องโดนกับผมนายจอห์นวากลับมาอีกแล้วครับ คลิปนี้ครับผมจะมาแกะกล่องทดสอบการเล่นเกมด้วยมือถือตัวโหด ตัวแรง ตัวใหญ่ที่สุดของ Apple ครับ กับเจ้านี่ครับ iPhone 12 Pro Max ครับ มือถือเครื่องนี้ครับเป็นมือถือที่จอใหญ่ที่สุดเท่าที่ Apple เคยทำมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมด้วยมือถือเครื่องนี้กันหน่อยดีกว่าว่ามันจะมีอารมณ์แบบไหนแล้วก็feeling จะประมาณไหนครับ ซึ่งปกติก่อนที่ผมจะได้เครื่องนี้มาใช้ครับ ผมใช้เครื่องนี้เล่นเกมมาก่อนครับนี่ครับ iPhone 11 ครับ อายุการใช้งาน 1 ปีเต็มพอดีครับ ไม่พอครับ เดี๋ยวหลังจากเราทดสอบการเล่นเกมด้วย iPhone 12 Pro Max แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามที่หลายๆ คนคิดไม่ตกกันครับว่าจะซื้อ iPhone มาเล่นเกมเนี่ยควรจะซื้อ iPhone รุ่นไหนดีครับจำเป็นต้อง iPhone 12 เลยไหม หรือแค่ iPhone 11 ก็พอครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบให้ดูกันครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเรามาดูสเปค และก็อุปกรณ์ในกล่องของเจ้า iPhone 12 หน่อยดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้างครับอ่ะเริ่มจากตัวกล่องครับนี่ครับกล่อง iPhone 12 ซึ่งเป็นกล่องแบบบางไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะเขาไม่แถมอะแดปเตอร์แล้วก็หูฟังนั่นเองครับกล่องก็เลยเบาบางลงแบบนี้ครับอุปกรณ์ในกล่องครับไม่ต้องพูดเยอะครับก็จะมีแค่ไม่กี่ชิ้นครับนี่ก็จะมีนี่ครับเจ้า iPhone 12 Pro Max ที่ตั้งอยู่ตรงนี้ครับผมเอาออกมาแกะติดฟิล์มใส่เคสเรียบร้อยแล้วครับเป็นสี Pacific Blue ครับสีใหม่ของ iPhone ครับแล้วก็มีสายชาร์จครับนี่เป็นสายชาร์จ USB Type C to หัว Lightning ครับแล้วก็มีตัวเปลี่ยนซิมการ์ดแล้วก็นี่ครับติ๊กเกอร์ให้มา 1 ใบครับซึ่งใครอยากได้อะแดปเตอร์ชาร์จครับต้องไปซื้อเพิ่มในราคา 690 บาทครับเป็นอะแดปเตอร์ fast charge แบบ 20 วัตต์ครับส่วนหูฟังก็เหมือนกันครับใครอยากได้ก็ต้องไปซื้อเพิ่มครับ690 บาทเช่นกันครับนี่คืออุปกรณ์ในกล่องมีแค่นี้ครับมาดูสเปคในเครื่องหน่อยดีกว่าว่าสเปคในเครื่องเป็นยังไงบ้างครับ iPhone 12 Pro Max ครับอย่างที่บอกครับเป็น iPhone ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ Apple เคยทำมาครับก่อนหน้านี้ครับตัวที่จอใหญ่ที่สุดจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้วครับแต่ตัวนี้ครับ iPhone 12 Pro Max ครับมากับหน้าจอ 6.7 นิ้วครับแล้วก็เป็นจอแบบใหม่ครับเป็นจอแบบ Super Retina XDR ครับความคมชัดนี่บอกเลยครับว่ากินขาดครับส่วน CPU ครับเจ้า iPhone 12 Pro Max รวมถึง iPhone 12 ตัวอื่นๆครับเป็น CPU ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Apple เหมือนกันครับคือ A14 Bionic ขนาด 5 นาโนเมตรครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น CPU ที่แรงสุดในตลาดมือถือตอนนี้แล้วครับแบตเตอรี่ครับตัว iPhone 12 Pro Max ครับให้มาที่ 3,687 มิลลิแอมครับซึ่งถือว่าน้อยไหมก็อาจจะน้อยครับ เพราะในตลาดฝั่ง Android เนี่ยถ้าเริ่มต้นจริงๆให้มาที่ 4-5,000 มิลลิแอมกันแล้วครับ แต่จะบอกว่า iPhone เนี่ยถึงจะให้แบตเตอรี่มาแค่นี้ครับ แต่การจัดการทรัพยากรในเครื่องเนี่ยมันทำได้ดีครับ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้แบตเยอะขนาดนั้นครับ ส่วนแรมครับ iPhone ตัวนี้ครับให้แรมมาทั้งหมด4 GB ครับ น้อยอีกไหมเหมือนจะน้อยครับ แต่อย่างที่บอกครับว่า iPhone เนี่ยจัดการทรัพยากรในเครื่องได้ดีมากครับ ฉะนั้นแรมแค่4 GB เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับสำหรับ iOS ครับ ส่วน ROM ของเจ้า iPhone 12 Pro Max เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 128 GB ครับ แล้วก็ไปจบอยู่ที่ตัวสูงสุดที่ 512 GB ครับ มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นครับตัวนี้ครับสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้แบบสมบูรณ์แบบแล้วครับ ซึ่งมากับมาตรฐาน IP 68 ครับ แต่เตือนไว้ก่อนนะครับว่าอย่าทะลึ่งเอาไปเล่นเกมในน้ำนะครับ เพราะจะหมดประกันนะครับนี่คือสเปคคร่าวๆที่ใช้สำหรับการเล่นเกมครับ ส่วนพวกกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยก็ตามนี้เลยครับ มีกล้องหลัง 3 ตัวครับ กล้องหน้าให้มาตัวนึงครับ กล้องหน้าและกล้องหลังครับ สามารถถ่าย 4K 60 frame rate ได้แล้วครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการถ่ายกลางคืนของ iPhone จะดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆครับเอาละครับเมื่อกี้เราพูดถึงสเปคและก็อุปกรณ์คร่าวๆแล้วครับ แต่คลิปนี้ครับประเด็นสำคัญอยู่ที่การเอามาเล่นเกมครับนี่ตอนนี้ผมเปิดเกม PubG Mobile รอไว้แล้วครับ ก็อย่างที่บอกครับก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะได้เจ้าเครื่อง iPhone 12 Pro Max เนี่ยมาใช้ครับ ผมใช้เจ้าตัวนี้มาก่อนครับ iPhone 11 ครับนี่มาเทียบกันหน่อยครับนี่ความต่างของหน้าจอครับนี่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 เห็นไหมครับ หน้าจอนี่ใหญ่คนละไซส์กันเลยครับ iPhone 11 ครับ หน้าจออยู่ที่ประมาณ 6.1 นิ้วครับ ซึ่งจอขนาด 6.1 เนี่ยเท่ากับ iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ครับ ขนาดเท่ากันนะครับ การเล่นเกมครับ อย่างที่รู้กันครับ ผมเล่นเกม PUBG บ่อยมาก แล้วก็เวลาเล่นเกม PUBG เนี่ยผมใช้ทั้งหมด 4 นิ้วครับ การวางมือก็จะประมาณนี้ครับ ก็มือใหญ่ๆผมเนี่ยก็จะบังหน้าจอไปเกือบ 30-40% ครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมปัญหาหลักๆของการเล่นเกมโดยใช้ iPhone 11 ในการเล่นเกมเนี่ยปัญหาหลักๆเลยคือมี 1 ครับคือแบตไปไวมากครับลดแบบพัวๆมาก อีกปัญหาหนึ่งครับคือจอครับ iPhone เนี่ยเวลาเราเล่นเกมไปสักพักครับเครื่องมันจะเริ่มร้อนพอเครื่องเริ่มร้อนครับจอมันจะลดความสว่างลงโดยอัตโนมัติครับเพื่อป้องกันเครื่อง overheat เกินไปครับเราต้องมีทางแก้ก็คือเราต้องมีเจ้าตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ครับนี่พัดลมตั้งโต๊ะครับเป่าไปสิครับนี่เป่าไปเลยครับเล่นไปเป่าไปอย่างนี้เลยครับไม่ว่าจะเล่นในห้องแอร์หรือห้องพัดลมก็เล่นได้จอไม่ดับแน่นอนครับมาอยู่ที่พี่อย่างแล้วมั้งครับว่ามันจะเล่นเกมได้ดีขนาดไหนครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตั้งค่าก่อนดีกว่าครับกราฟิกตอนนี้ครับผมปรับไปที่สมดุลครับ frame rate เนี่ยปรับไปที่สูงสุดครับเห็นไหมซึ่งตัวนี้สามารถปรับกราฟิกได้ที่ Ultra HD เลยครับนี่เห็นไหมโหปรับได้สูงมากครับถ้าปรับขนาดนี้แบตกินแบตแน่นอนครับผมจะปรับไปที่สมดุลครับตัว frame rate ครับสามารถปรับได้ที่สูงสุดครับแม้แต่เราจะปรับไปที่ HDR SD นะ frame rate ก็ยังอยู่ที่สูงสุดอยู่นะครับนี่ยังไม่ลดลงนะซึ่ง iPhone 11 เนี่ยมันจะลดลงแล้วครับผมเล่นที่สมดุลพอละอย่าเปลืองแบตส่วนเรื่อง gyro ครับนี่ gyro ครับก็เป็น iPhone ครับทำได้ดีอยู่แล้วครับทำได้เรื่อยอยู่แล้วครับ gyro ครับนี่เดี๋ยวผมลองสเปรย์ครับนี่ฮะ gyro การกด gyro ครับไม่มีปัญหาครับ gyro ลื่นดีครับ ส่วนมือถือจอใหญ่ขนาด 6.7 นิ้วครับ เวลาผมวาง 4 นิ้วครับ นี่เมื่อเทียบกับ iPhone 11 ครับ พื้นที่การเล่นการมองศัตรูเนี่ยเหลืออีกเยอะเลยครับ เห็นไหมนี่ เล่น 4 นิ้วเล่นได้เลยครับ ไม่มีปัญหาครับ iPhone 12 Pro Max ขนาดจอ 6.7 นิ้วครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าใช้ iPhone 12 Pro Max แล้วเราลองเล่นเกมจริงๆ สักเกม 2 เกมเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนครับ เพราะผมเนี่ยมีปัญหาในการเล่นเกมที่มือถือจอใหญ่พอสมควรครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูครับ ดูว่าเล่นจอใหญ่แล้วความรู้สึกมันจะเป็นยังไง แล้วก็แบตเตอรี่ความร้อนมันจะเป็นแบบไหนครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ นี่เราเข้ามาอยู่ในเกม PubG Mobile เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เสียงผมที่ยินคือมาจากเสียงไมค์หูฟังนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเสียบฟังกับเจ้า Belkin ครับนี่ Belkin เรียบร้อยแล้วครับโอเค มาครับ เข้ามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับกับการ เล่นเกมบนมือถือ iPhone 12 Pro Max นะครับ มือถือจอที่ใหญ่สุดของ Apple ครับ ไป
โอ้
โอเคลงพื้นแล้วครับ หาปืนก่อน โอเคปืนพร้อม ใจพร้อมกายพร้อมครับ
I need a weapon.
ตอนนี้การเล่นก็โอเคครับการทัชการอะไรครับถือว่าดีครับนี่ครับมือถือจอใหญ่ได้เป็นตรงนี้ครับเล่น4นิ้วสบายครับเห็นไหมเหลือพื้นที่อีกเยอะครับเนี่ยปัญหาแรกที่ผมเจอครับเมื่อก่อนถ้าเป็น iPhone 11 นะเวลาวาดนิ้วไปเก็บของเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับแต่พอเป็น iPhone 12 Pro Max เนี่ยต้องเอื้อมไปอีกหน่อยครับเนี่ยเอื้อมไปอีกหน่อยเพื่อจะเก็บของครับ เห็นไหมตัวปุ่มมันกว้างขึ้นครับเพราะหน้าจอมันขยายปุ่มก็เลยกว้างขึ้นครับการวาดนิ้วอย่างเงี้ยมันอาจจะทำได้ไม่สะดวกเท่า iPhone 11 ที่จอ 6.1 นิ้วครับพอเจอจอ 6.7 นิ้วเนี่ยวาดนิ้วไม่ถนัดเลยครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมจังหวะจะเก็บของเดียวนี้มันต้องเอื้อมนิ้วไปไกลครับปกติ 11 เนี่ยอยู่ตรงนี้กดปุ๊บได้เลยแต่พอเป็น2 Pro Max เนี่ยต้องเอื้อมนะครับเนี่ยพอเล่นเกมไวๆเนี่ยบางทีมันติดขัดครับเนี่ยเห็นไหมฮะติดขัดครับนี่คือปัญหาแรกที่เจอในการเล่นเกมมือถือจอใหญ่ครับแล้วตอนนี้ผมเล่นอยู่ในห้องแอร์นะไม่ได้ใช้พัดลมเป่าเลยนะเล่นอยู่ในห้องแอร์อุณหภูมิห้อง 25 องศาครับเดี๋ยวดูว่าเครื่องมันจะร้อนและจอจะดับไหมแล้วก็อีกอย่างนะครับพอเล่นจอใหญ่ครับนี่ปัญหาที่สองอีกอย่างนึงคือเล่นจอใหญ่เงี้ยการจับอาจจะไม่ค่อยถนัดนิดนึงครับ
ต้องหนีดิ กระเป๋าเท่นะเอ้ยเหมือนมีใครนะนาย อ้าวไม่ทัน
นี่การเล่นจอใหญ่อย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับผมครับความไม่ถนัดในการจับจอใหญ่ๆครับเคยเล่นแต่จอเล็กเนี่ยพอมาจับจอใหญ่เนี่ย มันไม่ชินครับมีคนมา
หมอนั่นเอามาท้าตีเลยเหรอ นายเป็นบอทหรือเป็นคนอ่ะ
การจับจอใหญ่ไม่ค่อยถนัดครับแต่เรื่องไจโรครับใช้ได้เลยครับส่วน feeling การ touch ครับ touch ง่ายมากครับลื่นมากอยู่แล้วครับเพราะ iPhone เนี่ยถือเป็น สมาร์ทโฟนหรือมือถือที่เล่นเกมลื่นอยู่แล้วครับ
นายเล่นนานนานยังเกมนี้
เล่นนานแล้วครับ
ตั้งแต่ซีซั่นไหนครับ
ตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยครับ
เหมือนกันนะแต่ว่าแบบเล่นไม่ได้เก่ง
ใช่แต่ตอนนั้นผมก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างซีซั่นหนึ่งเพราะเครื่องมันไม่ไหว
แค่นั้นเอง อ่าใช่ใช่ไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่เอ้ยมีคน บอทไม่ใช่บอทแล้วน่าจะคนแล้ว
ไม่ไหวอะไร
อยู่แถวนี้ตัวหนึ่ง
Watch out!
อ๋อ
สวย มุมผมยากมากเลย
ลองดูตัวหนึ่ง โอ้เสื้อเหลืองอยู่นี่ เห็นนัดหนึ่งล่วง
Watch out!
นี่ครับเมื่อกี้เป็นไง feeling การยิงผม เล่นจอใหญ่ได้เปรียบตรงนี้แหละครับเวลาเห็นคนอยู่ไกลๆเนี่ยอยู่ไกลๆเนี่ยก็จะเห็นง่ายครับเมื่อกี้วิ่งอยู่ไกลๆครับยังสเปรย์โดนเมื่อก่อนถ้าเป็นiPhone 11เนี่ยสเปรย์ไม่โดนนะ โอ้เสื้อเหลืองอยู่นี่ มีคนอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม
Marked a location.
เราเข้าวงดีกว่าไม่ยิงมันเราเข้าวงไม่ได้
โอเค ผมเข้าวงมาแล้วนะ
ผมก็อยู่ในวงผมดูข้างหน้ามันเนี่ย อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเห็นแล้ว ผมเข้าแล้วตายก็ตายปุ๊บฝั่งนู้น
โอเคผมวิ่งละผมวิ่งมาช่วยละ
เอาข้างหน้า
โอ้โหนู่นไง ไม่ได้เล่นเล่นไปเลยครับเดี๋ยว
โอ้โหยิงทะลุสโมกเลย ครับเมื่อกี้ผมลองเล่นเกมแล้วครับกับ iPhone 12 Pro Max ครับเมื่อกี้เราเล่นไปประมาณ2เกมนะเดี๋ยวมาดูแบตเตอรี่ครับตอนนี้เล่นไป2เกมครับแบตลดไปประมาณ 12% ครับก็ถือว่าไม่เยอะนะสำหรับการเล่น PubG Mobile ครับแล้วก็เครื่องร้อนไหมไม่รู้สึกว่าร้อนนะสำหรับตอนนี้ก็เล่นไป2เกมครับส่วนเรื่อง feeling การเล่นครับอย่างที่บอกนั่นแหละครับก็จะมือถือจอใหญ่ยังไงก็ได้เปรียบครับเห็นศัตรูไกลๆครับเรื่อง touch เรื่อง gyro ทำได้ดีมากครับแต่ติดปัญหาเรื่องที่จอใหญ่นี่แหละครับพอจอใหญ่อย่างที่เห็นครับต้องเอื้อมมือเอื้อมนิ้วไปกดเก็บของครับแล้วก็เรื่องการจับครับบางทีมันอาจจะไม่ชินครับการเล่นมือถือจอใหญ่แบบนี้ครับสรุปแล้วครับใครที่กำลังจะถอย iPhone 12 มาเล่นเกมครับลังเลว่าจะเอา iPhone 11 หรือ 12 หรือไป 12 Pro Max ตัวนี้ครับส่วนตัวผมนะครับผมชอบเล่นบนจอเกมที่มีขนาดเล็กๆมากกว่าครับอย่างเจ้าตัวนี้ครับ iPhone 11 ครับขนาด 6.1 นิ้วครับหรือ iPhone 12 ที่มีขนาดจอเท่ากันครับจอใหญ่ๆครับเหมือนกับมันมากไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับอะไรมันก็กว้างไปหมดครับการวาดนิ้วต่างๆการจับต่างๆมันดูติดติดขัดขัดไปหมดครับเนี่ยสำหรับมือถือจอใหญ่แบบนี้ครับอาจจะเพราะ1ครับอาจจะไม่ชินครับ2อาจจะต้องตั้งปุ่มใหม่ครับเพื่อให้มันถนัดมือมากกว่านี้ครับถ้าให้ผมเลือกระหว่าง iPhone 11 ตัวนี้ครับแล้วก็ iPhone 12 แล้วก็ iPhone 12 Pro Max ครับราคา3ตัวเนี่ยต่างกันอยู่เยอะพอสมควรครับ iPhone 11 เนี่ยราคาตอนนี้อยู่ที่ 24,100 บาทครับส่วน iPhone 12 ความจุ 128 GB ราคาอยู่ที่ 31,900 บาทครับส่วน iPhone 12 Pro Max ตัวนี้ครับตัวเริ่มต้นที่ 128 GB ครับราคาอยู่ที่ 29,900 บาทครับ นี่มือถือเกือบ 40,000 ครับที่อยู่ในมือผมสมมติผมตอนนี้ถ้าผมต้องการจะเปลี่ยนมาใช้ iPhone สักเครื่อง ยังไม่เคยใช้ iPhone 11 นะ อยู่ในกรณีที่ยังไม่เคยใช้ iPhone 11 มาก่อน ผมจะซื้อ iPhone 12 ธรรมดาก็พอแล้วครับ ในการเอามาเล่นเกม เอามาใช้งานปกติทั่วไป ถือว่าน่าจะโอเคกับการใช้งานของผม แต่ถ้าคนที่ถือ iPhone 11 อยู่แล้วจำเป็นต้องเปลี่ยนมา iPhone 12 ไหม บอกได้เลยครับว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับ ถ้าเล่นเกมนะ ก็ใช้ตัวนั้นไปก่อนครับ ใช้อีกสักปี 2 ปี แล้วก็พอ iPhone 13 หรือ 14 ออก ผมเชื่อว่าราคามันจะลงมากกว่านี้ครับ The Unbox คลิปนี้ครับก็จะประมาณนี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผม ผมซื้อของมาเองใช้เอง แล้วก็พูดตามความคิดความเห็นของผมเองครับผม ส่วนใครมีคำถามสงสัยครับก็ถามกันเข้ามาได้เลยครับในใต้คอมเมนต์นี้ครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ครับผมและทีมงานจะหาคำตอบมาตอบให้ได้ทุกคำถามครับ ส่วนใครที่ชอบการแกะกล่องแบบนี้ครับ ใครที่ชอบสไตล์การรีวิวแบบนี้ครับ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยครับ ช่องเรือเล็กโปรชั่นใน YouTube Channel ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ Facebook Fanpage ของเรือเล็กโปรชั่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจอห์นวาก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไอ iPhone 12 Pro Max อุ้ย